อุ๊ยตายแล้ว วันนี้ตามมาถึงห้องออกกำลังกายเลยเหรอ ดีแล้วไหนๆมาถึงเนี่ยนะ ก็จะได้ตามติดชีวิตไปเลยก็แล้วกัน นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเนี่ยต้องเสียเวลามาออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราจะต้องเรียนหนังสือเยอะ ไหนจะต้องทำการบ้านนะคะ ไปเรียนกวดวิชาด้วย งานวิจัยของอเมริกานะคะ เคยทำการทดลองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการ self-control คนเราเนี่ยเวลาที่จดจ่ออะไรมากๆเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยยุติการจดจ่อนั้นจะทำให้เราหมดแรงและสู้ต่อไม่ไหวนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ เหมือนเป็นการพักสมองแต่เป็นการพักที่มันไม่ได้หยุดนิ่งเหมือนกับการนอนนะคะ มันทำให้เราเนี่ยคิดในสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่และคิดไม่แตกเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราอ่านและยังไม่เข้าใจ หรือสิ่งที่เราขบไม่แตกที่ยังคิดอยู่ในใจ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถคิดออกมาอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะหนักหรือเบาเนี่ยนะก็ได้ประโยชน์ทั้งสิ้นค่ะ มันก็คล้ายๆกับการอ่านหนังสือสอบนะคะ จะอ่านน้อยอ่านมากก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ ต่อให้อ่านหนังสือ ซ้ำๆๆๆไปกี่หน้าเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องที่จะการันตีได้เลยว่าเราเนี่ยจะเป็นคนขยันหรือคนเก่ง คนขยันนะไม่ได้หมายถึงคนที่นั่งอ่านหนังสือวันละหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนะ คนขยันที่แท้จริงอ่ะคือคนที่มี motivation ในใจตลอดเวลา มีแรงที่จะต่อสู้ทำสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิต สิ่งดีๆด้วยนะ แต่ละวันสิ่งที่ครูฮ้วงทำนะคะ ก็คือตื่นมาเนี่ยก็เริ่มต้นจากการวิ่งประมาณสักสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสรุปสูตรเลยนะคะว่าการทำสมาธิอ่านหนังสือและออกกำลังกายสามส่วนนี้ค่ะจะเป็นการสร้างจิตใจที่แข็งแรงให้นักเรียน เมื่อนักเรียนมีจิตใจที่แข็งแรงนะคะ นักเรียนจะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะแล้วอุปนิสัยหรือการแสดงออกมาเนี่ยมันจะเป็นที่น่ารักแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้
ครูฮ้วงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจใส่นักเรียนมากๆ เวลาที่สาเรียนเสร็จเนี่ยครูฮ้วงก็จะมีการไลน์มาถามว่าวันนี้เรียนเป็นไงหรือว่าตรงนี้ยังไม่ได้หรือว่าเวลาสาถามเนี่ยครูฮ้วงก็จะตอบอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะ
ครูฮ้วงคอยดันนักเรียนทุกคนให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็นอกจาก reading ภาษาอังกฤษที่ครูฮ้วงสอนดีแล้ว ทุกๆ ครั้งครูฮ้วงก็คอยสอน life lesson ไปด้วย
คอยพูดให้กำลังใจ คอยส่งข้อความที่เป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิต คอยทำให้เรามีความขยันขึ้น มีไฟมากขึ้น
พอได้เรียนกับครูฮ้วงก็ทำให้รู้สึกมั่นใจในภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าครูฮ้วงอ่ะมีเทคนิคแล้วก็วิธีสอนที่เข้าใจง่ายค่ะ
การทำจิตให้ดีเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายถึงแต่ละวันเราจะไม่มีปัญหาเลย ปัญหาเกิดขึ้นทุกวันได้นะคะ แต่เราอะต้องรับมือแบบคนมีสติค่ะ Life happen for you not to you นะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดในชีวิตของเราอ่ะ มันเกิดมาเพื่อให้เราได้คิดได้แก้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อซ้ำเติมเรานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล คิดให้ถูก คิดให้ดี ชีวิตก็ดีค่ะ จากใจครูฮ้วงนะคะ สวัสดีค่ะ